การที่มีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตทุกคนเกิดมาต้องเจอ คุณหมอมีวิธีแนะนำอย่างไร ถึงจะมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย และไม่ทำร้ายตัวเองมากที่สุดนะครับ
การมีเพศสัมพันธ์นี่ไม่ได้ทำร้ายตัวเองนะครับเป็นการทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับง่ายๆที่ที่ที่คนก็ไปขู่เนี่ยมีเพศสัมพันธ์เดี๋ยวจะเป็นโน่นเป็นโน่นเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนี่นะ
อืม
นะครับ เวลาคนฟังก็สนุกจะตายโคตรมันเลยทำไมมาห้ามฉัน
อ่า
เออเพราะฉะนั้น เวลามันพูดมันต้องพูดให้ตรงประเด็น
ค่ะ
ครับ
ว่าโดยความแรงขับดันของฮอร์โมนตามธรรมชาติแล้ว โดยความเป็นไม่ว่าจะหนุ่มสาวหนุ่มหนุ่มสาวสาวเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะครับมีก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ว่าเออถ้าเกิดเราจะมีคนนี้มีเสร็จแล้วถ้าเราเออเราจะพร้อมจะมีลูกหรือยังเรา
ครับ
อืม
รู้หรือยังว่าเขาจะมีโรคติดต่ออะไรหรือเปล่า
ค่ะ
เออถ้าเกิดคุยกันให้รู้เรื่องเรียบร้อยมีความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยกว่า
ค่ะ
แบบนั้นเออโอเคก็ไม่ทำร้ายตัวเอง
ค่ะใครสงสัยอะไรยกมือขึ้นได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เพศไหนมีความเสี่ยงที่จะติดเอดส์มากกว่ากัน
ค่ะ
ถ้าจะถามเป็นเพศเนี่ยอาจจะตอบยากเพราะว่าเพศชายอาจจะมีเพศสัมพันธ์หลากหลายวิธี เพศหญิงก็มีเพศสัมพันธ์หลากหลายวิธีเหมือนกันนะครับแต่
ค่ะ อืม
ครับ
เอาเป็นเอาเป็นท่าหรือเป็นลีลาดีกว่าว่าแบบไหนเสี่ยงสุดนะครับอันนี้พูดถึงโรคเอดส์ใช่ไหมครับอาอย่างจูบอย่างเงี้ยคิดว่าเสี่ยงไหมครับ
ค่ะ
จูบนี่น่าจะอัตราเสี่ยงต่ำพอสมควร
น่าจะไม่เสี่ยงค่ะ
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าได้รับความรู้จากคุณหมอมาว่าในน้ำลายไม่มีเชื้อไวรัส
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นการจูบกัน
หรือเชื้อเอดส์ ค่ะ
ไม่ติดนะฮะ
แต่ถ้าเกิดปากแตก อันนี้อาจจะติดกันได้แต่โอกาสน้อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาที่เรามีเลือดออกเราก็คงไม่ไป
ค่ะ
จูบใครใช่ไหมฮะประเภทจูบกัน
จูบกับใคร
อืม
ไปแล้วเลือดไหล
ครับ
ค่ะ
กระซิกกระซิกอย่างเงี้ยก็คงไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องจูบความเสี่ยงต่ำที่สุดอันที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
oral sex
ครับ
หรือใช้ปาก
อ๋อ ค่ะ
กันเนี่ย
นิดหน่อยนี่มันมีสถิติไหมครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรยังไง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วนะฮะถ้าดูตัวเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนเสี่ยงต่ำมากเลยมันจะจริงๆมัน
ครับ
ค่ะ
ต่ำกว่าต่ำกว่าคือมันศูนย์จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะฮะศูนย์
ไม่ถึงหนึ่ง
อ๋อ
จุดสองใช่
เปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดหนึ่ง
แต่มันก็
นะครับ
ศูนย์จุดสอง
แต่ก็ต้องอย่าลืมว่ามันทำให้ติดได้อะ
ใช่
แล้ว
ครับ
อันนี้มัน
ถ้าเอสติดแล้วก็คือจะต้องรักษากันไปตลอดชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นโรคเอดส์อย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เสี่ยงขึ้นมาหน่อยนึงผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงผู้ชายเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายสอดใส่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ค่ะ
จะมีความเสี่ยง น้อยกว่าผู้หญิงที่เป็นฝ่ายรับ
อ๋
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ
แล้วก็มาถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยงขึ้นมาอีกนะฮะก็คือเพศชายรักชาย
ค่ะ
อืม
นะครับก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักนะครับ
ฝ่ายไหนมีความเสี่ยงสูงกว่าคะ
ลองทายสิครับว่าฝ่ายไหนมีความเสี่ยงมากกว่า
ฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับคะ
ฝ่ายผมว่าฝ่ายลับน่าจะมีความเสี่ยงสูงกว่า
เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่า อาจจะโดนเนื้อเยื่อเป็นแผลโดนถลอกเมื่อน้ำเชื้อหลั่งเข้าไปก็อาจจะทำให้ติดติดเชื้อได้
อืม
ฝ่ายรับจะเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าทวารหนักของเราเนี่ยมันบางถ้า
ครับ
ค่ะ
เทียบกับพูดตรงๆนะถ้าเทียบกับช่องคลอดของผู้หญิงจะหนากว่าเพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์ก็มีโอกาสฉีกขาดได้มากกว่าจึง
ค่ะ
ครับ
มีความเสี่ยงมากกว่าฝ่ายรุกนะครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับแล้วผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วคุณหมอเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีเยอะนะครับ
เออ
ผู้หญิงที่รักกับหญิงกันเองอันนี้อัตราเสี่ยงเป็นไงครับ
ตำนาบอกว่าเป็นศูนย์
โอ
ก็คือมีควา
ศูนย์เลย
้
มเสี่ยงต่ำมาก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยในประสบการณ์ที่เราเจอจริงก็คือผู้หญิงเริ่มใช้เครื่องมือ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
ถ้าใช้เครื่องมือช่วยด้วยก็จะมีการสอดใส่
ค่ะ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงได้เพียงแต่น้อยกว่าผู้ชายเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับผม
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ระมัดระวังเอาไว้นะนะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันกันได้โดยการใช้ถุงยางอนามัยนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ คุณหมอพันศักดิ์ล่ะคะ
ครับเราจะเห็นนะครับว่าทฤษฎีนะครับเรามีทฤษฎีว่าใครเสี่ยงกว่าใครแต่คนที่เสี่ยงที่สุดนะครับก็คือผู้ชายผู้หญิงที่ไร้เดียงสาครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าคิดว่าโอ๊ยครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ค่ะ
ครั้งเดียวคงไม่ใช่ฉันโชคร้ายนั่นแหละครับคนที่เสี่ยงมากที่สุดเพราะคุณโดนแน่ครับ
อ๋อ
อ่า นะถึงจะศูนย์จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ทุกสัปดาห์เนี่ยยังมีคนถูกหวยกันเลยนะ
ใช่
ค่ะ
หนึ่งในล้านก็ยังโดนกันทุกสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นให้ดีเนี่ยอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า
ใช่